อาการคอเคล็ด นอนตกหมอน ปวดต้นคอฉับพลัน เป็นอาการที่กล้ามเนื้อต้นคออักเสบฉับพลัน กล้ามเนื้อทั้งสองด้านของต้นคอเสียความสมดุล เกิดอาการเจ็บปวด หันศีรษะลำบาก โดยทั่วไปจะต้องรอเวลาประมาณ 2 วันขึ้นไปกว่าจะค่อยๆทุเลาลง แต่ในบางรายการฟื้นตัวจะช้า อาจต้องใช้เวลานานกว่าค่ะ ในผู้ที่เป็นโรคกระดูกคออยู่แล้ว การไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณก็จะยิ่งติดขัดได้ง่าย กล้ามเนื้อต้นคอก็จะยิ่งตึงแข็งเกร็ง จึงอาจจะเป็นเรื้อรัง ยิ่งในผู้ที่มีการตากแอร์ ตากพัดลม จ่อโดนลำตัวโดยตรง เลือดและพลังลมปราณก็จะยิ่งติดขัดมากขึ้นค่ะ การแพทย์จีนเน้นการแก้ปัญหานี้จากต้นเหตุ โดยเน้นใช้หลักการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณ ผ่อนคลายความตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและเส้นเอ็น ลดอาการปวดและต้านการอักเสบ โดยนิยมใช้แผ่นแปะสมุนไพรจีนในรูปแบบใหม่ ซึ่งสกัดจากสมุนไพรจีน 9 ชนิด โดยมีโนโตจินเซนเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยและฟกช้ำในวงการแพทย์จีนมานานกว่า 2,000 ปี แค่แปะก็หยุดปวดได้ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใช้สะดวก แปะสบาย ไม่แสบร้อน ไม่เย็น ไม่มีผลข้างเคียง ระบายอากาศได้ดี ยึดติดแน่นได้ถึง 48 ชั่วโมง โดนน้ำได้ แห้งไว ไม่หลุดง่าย ตัดแบ่งแปะตามจุดต่างๆได้ เหมาะสำหรับมีไว้ติดบ้าน ปวดตรงไหน แปะตรงนั้น ปวดเมื่อไหร่ แปะเมื่อนั้นเลยค่ะ